สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน <laughs> มื้อนี้มาพบมาพ้อกันกะใกล้จะเที่ยงแล้วเนาะค่ะ พอดีอันบ่ค่อยสบาย <laughs> เป็นไข้ค่ะพี่น้อง เป็นไข้เนาะ แล้วกะ แต่ว่าก็เฮ็ดเวียกได้อยู่มื้อเช้า คล้ายๆ กับว่าไข้หวัดเนาะค่ะ แบบน้ำมูกก็ไหลแบบนี้เนาะ แต่ว่าบ่ได้ไปหาหมอดอก กินยาอยู่ พี่น้อง มื้อนี้อันจะมาพาเบิ่งอันนี้ พอดีอันสั่งอันนี้มา อันเป็นคนแบบแพ้พวกสารเคมีเนาะค่ะ เวลาเฮาย้อมผมเนาะ เฮาก็ต้องทนคันไปเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะ แบบนี้ คันหนังศีรษะเนาะ อันก็เลยสั่งอันนี้มาจากอินเทอร์เน็ตเนาะ พอดีอันเอาออกจากกล่องแล้ว ชื่อว่า Colorista เขาบอกว่าปาล์มปิดผมหงอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันแกะออกจากกล่องแล้วกะ 300 กว่าบาท อันว่าอันบ่อยากย้อมผมจัก 3-4 เดือน อันเลยว่าอันจะมาปิดผมหงอกเลยค่ะพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวลองเบิ่งว่ามันจะปิดผมหงอกได้อีหลีบ่ และอันก็จะลองใช้จัก 3-4 เดือน เนี่ย สั่งมาจากอินเทอร์เน็ตนะ 200 น่าจะ 290 นี่แหละ บัดนี้ทั้งค่าส่งค่าหยังกะ 331 บาทเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เนี่ย เวลาใส่ก็ดึงออก เออ ดึงออก อันลองใส่แล้วมื้อนั้นน้อยๆ เนาะ เนี่ยมันก็สิเป็นจั่งซี้ค่ะพี่น้อง มันมีสีดำกับสีน้ำตาลเนาะ แต่ว่าอันสั่งสีดำ เวลาเราจะใส่เราก็ดึงฝามันออกแล้วก็หมุน หมุนไปข้างขวา หมุน หมุนข้างขวาให้มันนั่น ให้มันขึ้นเนาะ เนี่ยค่ะพี่น้อง อันเบิ่งในอินเทอร์เน็ตแล้วเราก็จะแต้มหม่องผมขาวเนาะค่ะ แต้มลงไปเลยหม่องผมขาว เขาบอกว่า อันเสิร์ชหาในอินเทอร์เน็ตเนาะว่าปาล์มปิดหงอก แต่ก่อนอันก็เคยซื้อมาแบบเป็นสเปรย์มาใส่อยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าอันลองใส่สเปรย์แล้วอันก็รู้สึกว่ามันบ่ค่อย คือแบบบ่ค่อยถนัดอะ มันแบบลงไปหนังศีรษะหลายเนาะ แบบนี้เนาะ เออ เนี่ย เออ ค่ะ พี่น้อง อันจะลองเบิ่งว่า เขาบอกว่าทาแบบนี้แล้วก็จัก 2-3 วิก็เอามือขยี้เนาะ เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์แบบนี้ สิลองเบิ่งค่ะ ถ้ามันเป็นไปได้ คันมันสามารถ อันนั้นซอยเฮาได้จัก 2-3 เดือนแบบนี้เนาะ บ่ต้องย้อมปิดผมหงอก ก็โอเคอยู่นะคะพี่น้อง เพราะว่าเฮาหนังศีรษะแพ้สารเคมีเนาะค่ะพี่น้อง แฮ่งอันเคยเปลี่ยนมาหลายอย่างแล้ว จักออร์แกนอก ออร์แกนิกอิหยังแบบนี้กะ ออร์แกนอก ออร์แกนิกอิหยังที่ อิหยังก็ ที่เขาบอกว่าลองใส่เบิ่งแล้วมันบ่คันหัวบ่แสบหนังศีรษะแบบนี้ อันก็เคยใส่มาหลายสีย้อมผมเนาะ สีธรรมชาติก็คือว่าก็แพ้คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ย เออ ก็ปิดได้อยู่ได้ล่ะค่ะพี่น้องเนาะ Colorista อ่ะ <laughs> มือดำ อ่ะ แต่ก็มันก็ปิดได้ก็โอเคอยู่ได้ล่ะ หม่องใดเฮามีหงอกเฮาก็ใส่ตัวนี้ปิดไปก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าเฮาบ่ได้ย้อมจัก 3-4 เดือนเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาสิใส่ก็หมุนขึ้น ผมเฮาอาจจะดีขึ้นก็ได้เนาะ เพราะว่าแฮ่งย้อมผม ผมแฮ่งร่วง ผมอันก็แฮ่งบางอยู่แล้วแม่นบ่ค่ะพี่น้อง บางแล้วผมก็ร่วง เนี่ย โอ้ ก็ถือว่าเวิร์กอยู่ได้ล่ะค่ะพี่น้อง เคลียร์ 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 หม่องใดหัวเฮาล้านๆ ก็สามารถ <laughs> อำพรางได้นำเนาะ เออ เอา หม่องใดหงอกอีก ก็คือว่า ถ้าอันบ่ได้ย้อมผมจัก 3-4 เดือน อันก็ว่าโอเคอยู่ได้ล่ะเนาะ เพราะว่าผมมันจะบ่ได้ถืกสารเคมีหลายแฮงปานใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เออ ใช้ง่ายนำเนาะ อันบ่มักแบบสเปรย์ อันแบบสเปรย์อันก็ซื้อมาอยู่ แต่ว่าอันบ่มัก เพราะว่าอันเห็นในอันนั้นเนาะ เขาโฆษณาแบบนี้เนาะ อันก็เลยลองซื้อมาใช้ เออ อันแนมเห็นว่า เออ ก็ใช้ง่ายดีว่ะ ก็เลยลองสั่งมาเบิ่งว่ามันจะเวิร์กบ่ จะบ่ฮู้ว่ามันมีหงอกหรือบ่มีเนาะ ก็แต้มๆ ไป เนี่ย หม่องมันหงอกๆ ก็ ทางหลังอาจสิหงอกหลายเนี่ย เดี๋ยว ทางหลังเนี่ย ลองทาข้างหลัง <laughs> ทาแบบบ่เห็น เออ ก็โอเคอยู่ได้ล่ะค่ะพี่น้องเนี่ย ชื่อว่า อันเสิร์ชเข้าไปว่าปาล์มปิดผมหงอกเนาะค่ะ แต่อันนี้เฮาใส่แล้วเฮาก็หมุนไปทางซ้ายให้มันลด ให้มันลง มันคล้ายๆ ครีมเนาะ เนี่ย มันจะเป็นกล่องน้อยๆ แต่ว่าอันเอาออกจากกล่องแล้ว Colorista หน้าสดค่ะพี่น้อง เออ นี่เห็นบ่ เดี๋ยวปิดอีกก่อนน้อยๆ นี่ แบบอันลองมารีวิวให้เบิ่งเนาะ ถ้าหมายถึงว่ามันซอยได้นะ อันสิดีใจอย่างคักเลย แบบว่าจัก 3-4 เดือนเฮาบ่ต้องย้อมผมเนาะ คือแบบพักผ่อนผมเฮา เพราะว่าผมอันน่ะ มันเป็นผมบาง ผมเส้นน้อย แล้วมันก็หงอกเร็ว ผมหงอกขึ้นเร็วเนาะค่ะ โอเคปะ โอเคปะคะพี่น้อง นะ ก็ไคแน่อยู่ ผู้ใดบ่อยากย้อมผมดุเนาะค่ะพี่น้อง ลองซื้อมาใส่ Colorista เนาะค่ะ เขาเอิ้นเนาะ ปาล์มปิดผมหงอกชั่วคราว มันหลุดออก เฮาก็แต้มใหม่ <laughs> เออ ก็ถือว่าโอเคนะ อันว่า นะคะพี่น้อง ลองซื้อมาใส่เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พอดีอันสั่งมันมามื้อวานนี่ อันก็ลองมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะ จักตัดเฮ็ดหยังลงนะ มาผมก็แฮงบางๆ เดี๋ยวสิไว้ยาวแล้วเนาะค่ะพี่น้อง โอเค มีแค่นี้แล้วค่ะพี่น้อง มารีวิว Colorista ให้เบิ่งซื่อๆ <laughs> แต่ถือว่าคันมันบ่คันหรือว่ามันบ่หยังก็ อันก็จะลองใส่อันนี้ไปแล้วก็ 5-6 เดือนจั่งค่อยย้อมผมเทื่อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะ โอเค ตอนนี้เฮากำลังลองใส่ก็ถือว่ามันก็ปิดอำพรางผมขาวได้หลายเติบอยู่เนาะค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ไผบ่อยากย้อมผมดุ ลองซื้อมาใส่เบิ่งค่ะพี่น้อง ปาล์มปิดผมขาวชั่วคราว Colorista เนาะค่ะ บ๊ายบายค่ะ พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ